เวลาอยากทานอาหารสุขภาพ หรือว่าอาหารที่มีผักเยอะๆ อีกเมนูที่ทุกคนนึกถึงก็คือต้มจับฉ่าย วันนี้ไว้เลยมาแชร์วิธีการทำต้มจับฉ่ายง่ายๆ แล้วไว้ก็จะซื้อเป็นเซตผักรวมแบบนี้ ได้ผักและเห็ดหลายชนิดโดยที่เราไม่ต้องซื้อเยอะเลย ก่อนที่ไว้จะทำต้มจับฉ่ายก็มาเตรียมหุงข้าวไว้ก่อน แล้วผักที่ไว้ใช้ก็จะมีผักกาดขาวเบาด้วย เป็นผักที่ไว้สต็อกติดตู้เย็นไว้ และยังไม่ได้ทำอาหารสักที วันนี้ไว้เลยเอามาทำเป็นเมนูจับฉ่าย ในส่วนของเซตผักและเห็ดไว้จะแยกเห็ดออกก่อน เพราะว่าถ้าเกิดเห็ดมีการแช่น้ำหรือว่าล้างน้ำนานๆ จะทำให้เห็ดคายน้ำออกมา ความหวานของเห็ดก็จะลดลง หลังจากนั้นไว้ก็จะหั่นผักทั้งหมด แล้วก็แช่ในน้ำที่ผสมน้ำยาล้างผักไว้ แล้วก็มาเตรียมในส่วนของเห็ดกันต่อ ไว้จะหั่นในส่วนของโคนเห็ดออก เพราะว่าน้องแอบไม่น่ากินเท่าไหร่ แล้วก็หั่นเห็ดให้ได้ขนาดตามต้องการได้เลย ล้างแค่พอเอาสิ่งสกปรกในเห็ดออก แล้วก็สะเด็ดน้ำพักไว้ พอผักแช่ครบเวลาแล้ว ไว้ก็จะล้างด้วยน้ำสะอาดอีก หนึ่งถึงสอง ครั้ง มาถึงขั้นตอนการทำแล้ว ไว้จะนำทุกอย่างไปผัดด้วยน้ำมันอะโวคาโดสกัดเย็น เพื่อให้เกิดความหอมก่อน ผัดให้ผักพอสลด แล้วไว้ก็จะปรุงรสด้วยซอสต้มจับฉ่ายเจ ตัวนี้จะไม่มีในส่วนของผงชูรส วัตถุกันเสียแล้วก็น้ำตาล สายวีแกนหรือว่าสายคีโตก็สามารถทานได้ ไว้จะปรุงรสในส่วนของการผัดรอบแรกก่อน ความรู้สึกส่วนตัวไว้ว่าทำแบบนี้มันจะเกิดความหอมมากขึ้น หลังจากนั้นก็เติมน้ำสะอาดลงไป แล้วก็จะปรุงรสอีกครั้งด้วยซอสขวดเดิม พอได้รสชาติตามที่เราต้องการแล้วไว้จะใส่ในส่วนของเต้าหู้อ่อนหรือว่าเต้าหู้คินุลงไปด้วย ถ้าใครชอบเต้าหู้แข็งก็สามารถใส่ได้เลย เมนูจับฉ่ายยิ่งต้มเละๆยิ่งอร่อย แต่ในด้านของสุขภาพแล้ว ถ้าเราต้มผักยิ่งเละเท่าไหร่ ตัวไฟเบอร์จะถูกทำลายมากขึ้น ส่งผลทำให้ผักที่เราทานมีค่า จี ไอ ที่สูงขึ้น แทนที่เราจะได้ไฟเบอร์จากผักกลับได้น้ำตาลหรือแป้งแทน เวลาที่ไว้ทานจับฉ่ายเลยจะต้มไม่เละมาก ยังคงคุณค่าของสารอาหารได้ครบถ้วนมากที่สุด แล้วเราจะได้ต้มจับฉ่ายที่อร่อยแล้วก็ได้สุขภาพดีๆกัน